สวัสดีครับวันนี้พบกับผม ANR7210 นะครับวันนี้เราจะมาสอน ใช้ดาวกระจายนะครับผม ดาวกระจายตัวนี้นะครับผมแจกไปในคลิปก่อนนะครับใครที่ยังไม่ได้ก็กดไปเอาก็ได้นะครับผมใครที่อยากได้นะ ก็เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็คือตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับนี่ผมตั้งค่ามาเรียบร้อยนะตั้งค่าเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เอาตัว stickman มา1ตัวนะ ชึบมา1ตัว นี่ นะใส่พื้นหลังไหม พื้นหลัง ไม่ใส่หรอกเนาะ แล้วก็ ให้ดาวกระจายมัน อยู่ข้างบน ชึบโอเคจัดท่า เอาท่าไหนดีอะ ไม่ได้คิดมาด้วยอะเอาท่าไหนดีเดี๋ยวผมจัดท่าก่อนนะ นี่ เทคนิคก็แล้วแต่คนเลยนะครับแล้วแต่ว่าจะให้มันทำท่าไหนนะครับแต่ผมจะให้มันตั้งท่าแบบนี้เนาะ เราจะมาปาดาวกระจายแล้วก็ใช้ดาวกระจายเป็นอาวุธฟันระยะประชิดนั่นแหละ นะครับผมก็ขั้นแรกก็ปาก่อนนะครับก็ กดไปสัก5ทีก่อนนะครับก็ ค่อยๆ เดี๋ยวให้มันหมุนก่อนดีกว่าหมุนสัก นี่นะครับผมหมุนนะครับผมเทคนิคการหมุนนะ เทคนิคการหมุนให้ดูเส้นตรงนี้ครับเส้นตรงที่ผมติ๊กไว้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยไอเส้นขยับ ดาวกระจายเนี่ยนะครับ ให้มันหมุนเป็นรูปบวกนะครับผมก็คือ นี่ใช่ไหมนี่ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเส้นอยู่ตรงข้อศอกใช่ไหมแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปบวกแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วเวลาเราเนี่ยเวลาเรากดเพย์ไปเนี่ยมันจะหมุน ชืบเห็นไหม ชืบ ชืบเห็นไหมมันก็จะหมุนนะครับคราวนี้ เราก็ทำให้มันเยอะกว่านี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้มันเยอะกว่านี้ แล้วดูเงาดูเงากับไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ ปลาก็ เอ้ยเดี๋ยวย่อก่อนย่อก่อน ย่อนะ อันนี้ก็อย่าลืมหมุนนะไอ้ดาวกระจายหมุนไปด้วย แล้วก็กระโดดฟู่กระโดดนี้เอ็นหลังไปไอเอ็นตัวไปข้างหลังนะครับแล้วก็ ยกขาแบบนี้แล้วก็เคลื่องตัวนี้ไปตัวนี้ก็สับลงนะครับผม งอตัวนิดหน่อย แล้วก็ ปล่อยนะครับปล่อยให้ดาวกระจายบินไป แล้วก็ดูเงานะดูจุดจับนะดูจุดคุมเนี่ย สมมติว่าไปอย่างนี้ปึ๊กเราก็ดึงตัวนี้กลับขึ้นมาแบบนี้มันจะได้หมุนวงกลมปึ๊บ เราปาไปแล้วใช่ไหม ไอเนี่ยต้องโดดกลับหลัง ปึ๊บแล้วก็ควงมันเหมือนเดิมฟิวมาตรงนี้ ไอตัวนี้ก็ลงนะครับผม ลง แวบ แล้วก็เอามือขึ้นนี้ ฟึบโอเคสวย จึ๊บ อันนี้ก็มาหมุนค้างอยู่ตรงนี้เหมือนเคียว หมุนค้างหมุนค้างไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆดึงมันกลับนิดๆนิดๆแบบนี้นิดๆแล้วก็ดึงมันกลับอีกนิดนึงชึบแบบนี้แล้วก็ดึงกลับอีกนิดนึงชึบแบบนี้ แล้วก็ กลับเลย เดี๋ยวตอนดึงกลับเราให้ตัวนี้มันยกมือขึ้นแล้วก็ ทำแบบ นี้โอเค ตั้งท่ารับนะครับผมตั้งท่ารับอาวุธ ชึบแบบนี้นะ แชวบแล้วก็ ดึงกลับฟึบมาแบบนี้ แล้วก็หมุนอีกรอบนึง ฟึบพอรับปึ๊ก นี่คือรับแล้วนะครับ รับด้วยแรงที่มันเหวี่ยงกลับมานะเราก็ ให้ตัว stickman เราถอยสักนิดนึงก็ได้แบบ โอ้ยรับแรงไม่ไหวอย่างเงี้ยเราก็ถอยมาสักนิดนึง มือก็แบบก้มๆหน้านิดนึงโอเคแบบนี้ นี้จะโดดฟันนะนี่คือจะกระโดดฟันนะก็ กระโดด ฟึบขึ้นไปเดี๋ยว เราจะเอา กระโดดฟันหรือกระโดดปลาดี เอากระโดดปลาก่อนเนาะเอากระโดดปลาดีกว่า ก็ค้างไว้งี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ผมก็ไม่ได้คิด ไว้นะว่าจะต้องทำยังไงนะก็ทำสดๆเลยนะครับผมก็ ค้างไว้งี้ก่อนแล้วก็เหวี่ยงขึ้นไปช้าๆอึ๊บ แล้วก็ก้มปลาแบบนี้โอเค ปลาแบบนี้ปล่อย ฟิวไปโอเค เฮ้ยพี่ปล่อยใกล้ๆก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวนะฟึบ โอเคฟึบ แล้วก็ปล่อยชิงดึงลงมาเลยดึงลงมาเร็วๆ ว่า เราจะให้ไอ้ดาวกระจายเนี่ยมันหมุนแล้วก็ขึ้นไปเข้ามือไอ้ตัว stickman แล้วเราก็จะฟาดลงอีกรอบ นะ ก็ปึ๊บ แล้วก็มาหมุนตรงนี้ ตู้มไม่เหมือนเท่าไหร่ แบบนี้ อ่ะก็ได้อยู่นะ แล้วก็ลุกขึ้น เดี๋ยวค้างไว้สักนิดนึง ค่อยลุก โอเค นะแค่นี้แหละ แล้วก็ จับท่าตอนจบปึ๊บเป็นเลขสวยๆนี่นะครับผมก็คือการใช้ดาวกระจายนะครับการใช้ดาวกระจายเทคนิคมันก็คือ หมุนแล้วก็ปานะครับผมปาไปแล้วก็ต้องรับนะครับผมปาไปแล้วให้มันกลับมาแล้วก็รับนะมี2แบบคือ ปาทิ้งกับปาแล้วก็รับเอานะครับผมถ้าเป็นอันใหญ่หน่อยก็ส่วนใหญ่ก็รับเอาจะสวยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง ANR7210 ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย